วัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fighter Simulator นะครับ วันนี้จะมาสอนทำซงจินอูนะครับอ่ะซองจินอูหรือทรงไม่รู้นะครับแล้วแต่คนจะอ่านแล้วกันเนาะอ่าว่ามันทำยังไงนะครับซงจินอูจะนับเป็นตัว Evo ที่เหนือกว่า Divine นะครับอ่ะก็อันนี้เผื่อใครยังไม่รู้นะครับว่ามันมีตัว Evo เข้ามาแล้ว แล้วก็มีเหนือกว่าตัว Evo อีกก็คือตัว Heavenly นะครับแต่ตัว Heavenly เนี่ยน่าจะได้จำกัด หนึ่ง ตัวต่อ ไอ ดี หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แล้วก็มี หนึ่งพัน ตัวในเกมเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ไม่รู้เหลือกี่ร้อยตัวแล้วนะครับสำหรับ Heavenly เนาะอ่ะนี่นะครับก็เดี๋ยวมาพามาดูก่อนนะครับว่าซงจินอูเนี่ยทำยังไงเนาะขอพูดอธิบายแบบละเอียดเลยนะครับแบบใครดูคลิปนี้จบก็คือทำได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน แต่ว่าของทำเรามีหรือเปล่า อันนี้ก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับนะครับอ่ะตรงนี้นะเพราะว่ามันทำยากนะครับหนึ่งอ่ะเมื่อกี้อยู่ดีเสียงหายเฉยเลยนะครับ เดี๋ยวนะ what the hell what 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 เนอะอ่าช่างมันนะครับก็เขาคงอยากให้ทำมันเป็นเอฟเฟกต์สวยๆแหละ แต่ก็ดูแปลกนะ โอเค ช่างมันนะครับ นี่เลยนะครับ จะเป็นตู้ Evo นะครับ ตู้ Evo จะอยู่ในด่านของเอ่อ Solo Island นะครับ ตัวนี้ใครอยากมาลองทำแล้วตรงนี้นะครับสำหรับตัวละครนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัว Infuse ไหนก็ได้หรือเปล่า หรือว่าแต่ที่ได้ยินมานะครับขออธิบายก่อนว่าที่ได้ยินมาจะต้องใช้เป็น Flying Shadow ในการในการทำแต่เราก็ต้อง Infuse ด้วย หรือว่าทำเป็นขั้น Divine ที่สูงที่สุดนะครับ แล้วก็ค่อยมาทำเป็นตัว Evo นะครับ แล้วก็ใช้เป็น Curse Dragon King ด้วยนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะอ่ะนี่นะครับ ตัวนี้ หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้อีก หนึ่ง ตัวเนาะอ่ะขออธิบายก่อนว่าของตรงกลางนี้หายังไงนะครับ Demonic Fruit จะหาได้จากการลง dungeon ในดันทองนะครับเออ dungeon เรียกกันดันทองแล้วกัน ดันทองน่าจะเข้าใจง่ายกว่านะครับ ดันทองในโหมด Insane นั่นเองนะครับต้อง Insane นะหรือระดับยากสุดนะครับใครที่เอ้ยก็ไม่ได้ยากนี่ว่า Insane อะไรไม่น่าไม่น่ากลัวนะครับบอกเลยว่าคิดผิดนะใครที่เพิ่งกลับมาเล่นบอกเลยว่ายังไม่ต้องรีบทำตัวนี้นะครับไปทำตัว Infuse ก่อนนะครับเดี๋ยวจะอธิบายด้วยว่าตัว Infuse ทำไงนะครับย้อนกลับไปยัน Limit Break เลยนะครับอ่ะนี่นะครับแล้วก็ shard นี่ shard ขวามือตัวนี้นะครับ shard ตัวนี้นะครับก็คือ Evolution Shard หรือเปล่านะตัวนี้นะครับวิธีการหาคือไปตีบอสใน Time Time Chamber นะครับหรือว่าห้องห้องกาลเวลานั่นเองนะครับมันก็จะ drop นะหนึ่งชั่วโมง drop ประมาณ สามสิบ อันหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะครับไม่ก็เออไม่ก็ ห้าสิบ อันนะเออประมาณนั้นนะครับ มันเหมือนมันจะสุ่ม drop นะ ตรงนี้นะครับนี่ตีไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะ drop เองนะครับ drop เข้าตัวเรามาเลยนะครับใครที่ไม่มีแม่เหล็กก็ไม่ไม่น่ามีนะสำหรับคนที่เล่นมาถึงขนาดนี้แล้วไม่มีแม่เหล็กนี่จะน่าจะแปลกๆนะครับอ่ะตัวนี้เลยเราจะได้เป็นตัวนี้มานะครับเห็นไหมผมก็จะบอกว่าไอ้ตัวนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับ max อ่า max stack นะครับมันได้แค่ สองร้อยห้าสิบ อันเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็ดองไม่ได้นั่นเองแล้วก็ Demonic Fruit ได้ สองร้อยห้าสิบ อันเหมือนกัน แล้วก็จะต้องลงดันทองนั่นเองนะครับดันทองตัวนี้นะเดี๋ยวพาไปดูนะครับในโหมด Insane ต้องไปยากสุดนะมันเป็นโหมดยากสุดที่เพิ่งมาใหม่เออก็ไม่ได้มาไม่ได้เพิ่งมาใหม่หรอกก็มาสักพักแล้วเพราะว่าเออมันมีอัปเดตตัว Evo มานานแล้วนะครับสักสักพักนึงแล้วล่ะนี้นะครับ Insane ตัวนี้เลยอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับการหา Demonic Fruit ต่อมานะครับ ขออธิบายของของการ limit บก limit break ก่อนนะครับ มันจะมี limit break กับ limit broken เนาะ limit break ก็คืออยู่ตัวนี้นะครับ limit breaker ตู้ limit break จะมีทั้งหมด สาม ตู้ในด่านนะครับอ่าในในด่าน เอ่อ Icy West อ่า Icy West State นะครับไม่รู้อ่านถูกไหมก็คือด่านที่ ยี่สิบสอง ด่านที่ สามสิบสาม และด่านที่ สามสิบหก นั่นเองนะครับก็คือตัวตู้ Limit Break นะจะอยู่ใน สาม โลกนี้เท่านั้นนะครับวิธีการ Limit Break ตัวละครนะครับก็คือใช้ตัวละครที่เหมือนกันและก็เป็น shiny นะอ่ะตรงกลางเนี่ยจะเป็นตัวหลักของเรานะครับสมมุติว่าเรามีตัวที่เป็น part Divine คู่แบบนี้ แล้วก็อยากเจาะรูเพิ่มอีกตัวหนึ่งตรงกลางอ่ะสมมุติว่าตัวนี้ไม่มี part นะครับเรามี part แค่เดียว เราได้อยากทำเป็น passive ช่องสองอ่ะไม่รู้จะคนจะเรียกยังไงแต่พี่เรียกว่าเจาะรูนะครับเราต้องใช้ตัวที่เหมือนกันเท่านั้นนะครับแล้วก็ต้องเป็น shiny ด้วยนะอ่ะเพราะว่าถ้าเป็นตัวธรรมดามันจะไม่ให้เจาะมันต้องเป็นตัว shiny เท่านั้นนี่เห็นไหมเขาบอกว่าต้องเป็นเอ่อ shiny fighter นะครับ ให้เราเลือกได้เลยนะครับสองตัวตัวตรงกลางมันจะไม่มันไม่ได้เอา part มารวมกัน ก็คือตัวด้านซ้ายกับตัวด้านขวาเนี่ยแค่เอามาให้ตัวตรงกลางกิน เป็นการเพิ่มค่า talent แล้วก็เป็นการ ไม่ใช่เพิ่มค่า talent ต้องบอกเป็นการปลด max ค่า talent ของเรานะครับเดี๋ยวพาไปดู talent ด้วยทีหลังนะครับอ่าแล้วก็เป็นการปลดช่องสองนั่นเองเนาะง่ายๆเลยนะครับก็คือ สอง ตัวซ้ายขวาเนี่ยมันจะเอามาเอามาให้ตัวตรงกลางกินนะครับเพราะฉะนั้นไอตัวซ้ายขวาเนี่ยไม่ต้องมี passive ก็ได้นะตรงนี้นะครับอ่ะโอเคน่าจะเข้าใจกันแล้ว ต่อมามาที่ขั้น step ต่อไปนะครับ step ต่อไปก็คือเจ้าตู้เอ่อ infuse นะครับตู้ที่มาใหม่ก็ใหม่ใหม่ไหมก็ถือว่าใหม่นะครับเพราะมันเพิ่งมาไม่กี่อัปเดตเองนะครับอ่ะก็ถ้าถ้านับตั้งแต่ที่พี่เลิกไปก็อยู่หลายอัปเดตอยู่ ตู้นี้นะครับจะเป็นตู้ infuse หรือว่าตู้ที่ทำ limit broken fighter นะครับอ่ามันจะมีการ limit break กับ limit broken เนาะการทำ limit broken คือเราจะต้องใช้ไอตัวที่เจาะรูเมื่อกี้นี้นะครับทั้งหมด สาม ตัวแทนนะครับจากที่เป็นตัว Divine Shiny ธรรมดาต้องเป็นตัวที่ limit break ไว้แล้วนะครับสามตัวมาทำเป็นตัว infuse นะครับอ่ะนี่เลยบอกเลยว่าโคตรยากนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นทำทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนะครับ ถามว่าทำพวกนี้อ่ะทำตู้นี้เราได้อะไรนี่มีอยู่ข้างล่างบอกนะครับ infuse unit have fourteenนะฮะสี่หรือเปล่าเนี่ย max talent นั่นเองนะอ่ะสี่หรือเอ่อสี่ถูกแล้วนะครับ สี่สิบ นะนี่เลยนะครับก็คือเอ่อ unit ที่เอ่อ infuse นะครับจะสามารถอัพเป็นอัพค่า talent ปลดไปถึง สี่สิบ ได้เดี๋ยวพามาดูนะครับค่า talent คืออะไร การอัพค่า talent จะอยู่ในโลกของ Destiny Island นะครับ อันนี้มีมานานแล้วนะครับ ค่า talent ตัวนี้นะ talent machine นะครับ วิธีการอัพค่า talent ก็คือจะใช้เป็นผล divine เนาะ แล้วก็วิธีการปลดให้มันอัพได้มากกว่า สิบ นะครับ ถ้าเป็นตัวที่ไม่ได้เจาะรูนะครับ จะไม่สามารถอัพ ยี่สิบ แบบนี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าไปเจาะรูแล้วก็จะอัพเป็น ยี่สิบ แบบนี้ได้นะครับ ต่อมาพอเราทำการเจาะรูเสร็จแล้วแล้วเราไปทำเป็น infuse นะครับร่าง infuse มันก็จะปลดล็อกแบบนี้ได้นั่นเองนะครับข้อมูลแบบนี้พี่พี่ถือว่าพี่แน่นอยู่เพราะว่าพี่สามารถพี่พี่สามารถพี่ไปดูมานะครับ ว่าทำยังไงก็ลองมาทำดูก็แป๊บเดียวนะครับเกมนี้เพิ่งพี่เพิ่งกลับมาเล่นประมาณ สองสาม วันเองนะครับก็ เรื่องข้อมูลตัวละครในการ evo ถ้าผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วย อันนี้บอกไปก่อนนะครับนี่เลยไหมอ่ะ base damage นะครับจาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็น สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์เลยบอกเลยว่าโคตรเยอะนะครับเหมือนเราได้อีกตัวมาเลยนะอันนี้บอกเลยว่าโคตรตึงนะสำหรับการ infuse ตัวละครนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะหลังจากที่เรา infuse แล้วมาอัพค่า talent แล้วนะครับเราสามารถเอาไปโคลนได้ด้วยนะ แล้วก็ตู้ evo นะครับตัวตัว evo ก็อย่างที่บอกเลยว่าคือจะต้องใช้เป็นตัว infuse ก่อนเนาะตัว evo มี สอง ตัวนะตอนนี้แล้วก็ในอัปเดต สิ้นเดือนนี้จะมีเข้ามาอีกนะครับ จะมีทั้ง ดี วาย ใหม่แล้วก็เป็นตัว Evo ใหม่เลย เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่จะแนะนำให้เราทำทีมที่เป็น ดี วาย ใหม่ใหม่ล่าสุดเลยนะครับด่านที่เป็นคุรุมินะครับอ่ะเอามาทำก่อนนะครับแล้วค่อยไปรอ ไปรอเกมเอ้ยไม่ใช่ไปรอเกม ไปรอตัวมาใหม่นะครับแล้วค่อยทำทีเดียวเนาะอ่ะทำตัวใหม่ไปเลยนะครับสำหรับตัว Evo เนาะเพราะว่ามันใช้ของเยอะมากแบบเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ base damage ตัวละครหรือว่า base damage ตัว Evo นะครับเห็นซงจินอูใช้นี่มันจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ครับอ่าส่วนตัวปกติ ดี วาย เนี่ยมันอยู่ที่ หมื่นแปดพัน แล้วนะครับก็เหมือนจะห่างกัน เยอะแต่ก็พอดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินนะครับเอ้ยไม่ใช่นะครับพอดูพอดูรวมๆแล้วมันจะไม่เยอะขนาดนั้นนะครับส่วนตัวพี่คิดว่ารอตัวใหม่ไปเลยเพราะว่าส่วนตัวพี่คิดว่าตัวใหม่อาจจะ base สี่หมื่นเลยก็ได้นะครับรอดูนะตรงนี้แล้วก็ตัวน่าจะทำยากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็สิ้นเดือนนี้นะครับเป็นอัปเดตใหญ่แบบใหญ่มากๆเพราะว่ามี ดี วาย ใหม่มี Heavenly ใหม่นะครับแล้วก็มีตัว Evo ใหม่นั่นเองตัว Heavenly จะสามารถหาสุ่มได้จากทุกตู้ทุกตู้เลยนะครับทุกตู้ไม่ว่าจะอยู่โลกไหนแต่ว่ามีแค่ หนึ่งพัน ตัวในเกมเท่านั้นนะครับอ่ะนี่เลยก็เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาสอนสุ่มนะครับตอนนี้ยังไม่เคยได้เลยนะขอขอสุ่มได้ก่อนละกันนะครับเราค่อยมาสอนกันทีหลังอ่ะประมาณนี้นะครับที่พี่ยังไม่ได้ทำทรงยินูให้ดูเพราะว่ายังลงด่านดันทอง insane ไม่ไหวนะครับแม่งทำโคตรยากเลยมันลงยากมากนะครับอ่ะนี่เลยนะสำหรับ ตัว Evo นะครับอ่ะตัวนี้มันเป็นตัว Evo เนาะนี่เลยนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าพูดอะไรผิดไปนะครับพูดชื่อตัวละครผิดพูดสิ่งของผิดหรือว่าคำศัพท์ผิดขออภัยด้วยนะครับอ่าสวัสดีนะครับขอรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
I like to be way in my pay.